ยืนชม โอ้โหปลาเยอะมากขนมปัง
นอนลง
อ่านั่งลงนั่งลง นั่งลง เดี๋ยวตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
เนี่ย
อืม คุณน้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะมองไม่เห็นเลย
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาดุกเยอะเลยนู่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โหเพียบเลยอ้าวนี่ตรงนี้เลยโอ้โห โอ้ โอ้โหเยอะเลย โอ้โหขนมปังได้ดูปลาตัวใหญ่อายืนดีกว่าป้าแบบมองไม่เห็นละเออตกล่องนะจะตกล่องนะ
ฉันเราได้กินอ่ะ
อ่า
เนี่ยปลาดุก
โอ้โห
กินมาไป
โอ้โหปลาเยอะปลาดุกอยู่ตรงนู้นขนมปัง โอ้โหปลาดุกเยอะโอ้พี่นัทเนี่ยตรงใกล้ๆสิจะได้ว่ายมานี่เนี่ยไปดูตัวใหญ่ดำๆตรงนู้นเลยขนมปังนู่นน่ะ นู่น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 เห็นไหมตัวใหญ่ดำๆเมี่ยมๆเลย นี่น่ะยืน
บินบินบิน
เมี่ยมๆเลย
นั่นลง
เออนู่นนู่นเห็นไหม พี่นะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะได้มาใกล้ๆ เดี๋ยวก็มา
กินเลยอ่ะ
อืมนู่นน่ะเยอะโอ้โหมีแต่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย ขนมปังยืนดีกว่าป้าแหม่มมองไม่เห็น
เราได้กินอ่ะ
เออขนมปังดูดิ มีแต่ปลาดุกปลาดุกยักษ์เลยอ่ะ นู่นนู่นนู่นขนมปังพอแล้ว
กินเลย
อ่า
ไปล้างมือก่อนมันไม่กิน
พอแล้วพอแล้วอู้พี่นะดูปลาดุกโอ้ตรงนั้นปลาดุกเพียบเลยขนมปัง ดูดิ โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
แกะ
อ๋อเยอะเลย เห็นไหมปลาดุกเยอะเลย
กินเลย
ปลาดุกไงคะปลาดุกไง ไอ้ตรงนู้นปลาเล็กขนมปังดูเด็ปลาเล็กนู่นน่ะกระโดดอยู่ตรงนั้นดูนะเห็นไหม
หา
เกือบตกนี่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 เกือบตกนี่ปลาใหญ่เห็นไหม นี่ปลาใหญ่กำลังมาโอ้เต็มเลยขนมปังดู โอ้อยู่ใต้อยู่ใต้สะพานอยู่ใต้ตรงนั้นก็เยอะดูดิ โอ้โหอ่ะหนูยืนตรงนี้หนูยืนตรงนี้เออถ้าตกคว่ำไปอีก อุ้ยตรงนี้ก็ผุบผุบโผล่โผล่บังดูตรงนี้นี่นี่ นู่นน่ะเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะตรงนั้นแหละเออ จับดีๆตกตกสะพานนะช่วยไม่ได้นะ เออตกสะพานนะช่วยไม่ได้นะ
ผ่าน
เออตกสะพานว้ายตรงนี้กระโดดมาดู